สวัสดีครับส.สยามฟาร์มนะครับผมมื้อนี้มีแม่ลูกชุด3หัวใจนะครับ มานำเสนอพี่น้องนะครับผมโดนๆพอกันเทียนึงนะครับเนาะนี่ครับ อันนี้เป็นลูกสาวเพชรลำโขงนะครับเนาะลูกสาวเพชรลำโขงนะพี่น้องเด้อนี่ อายุนะครับ อายุ5 เดือนกว่านะครับ5 เดือนกว่านะครับเด้อเป็นเพศเมียเด้อพี่น้องเด้อเพศเมียนะครับ ตัวเมียนะครับนี่5 เดือนกว่า สถานะเมียเพิ่นตอนนี้ ท้องเพชรสยามนะครับ ท้องเพชรสยามอีก2 เดือนนะพี่น้องเด้อมีคลิปตรวจท้องให้เรียบร้อยเลยพี่น้องเด้อนะครับแม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรนะพี่น้องสายเพชรอุดรนะครับ ตอนนี้ก็สมาเลี้ยงลูก2ตัวนะครับเป็นลักษณะอ้วนปานใดเนาะนะครับ ดูแข้งดูขาไงนะครับ ดูแข้งดูขาไง เบื้องหน้าตาเบื้องเขา อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ ตาเตรียมแก้มจับนะครับคออ่องถุงน่องขาเบื้องเล็บเพิ่น เล็บสวยนะครับ บ่ได้เห็นอย่างเลย ดึงออกมาจากคอกออกมาท้ายเลยนะครับ ความสูงเพิ่นนะครับ สูง142เลยพี่น้องเนี่ยสูง142นะครับ เนี่ยเบิ่งเหลียงเป็นผิวเหลืองๆนะครับ ผิวเหลืองๆนั่นคือลูกแรกเพิ่น นี่คือลูกสาวตัวแรกเพิ่นนะครับ ตัวที่สองอยู่ในท้องเลยครับเด้อนี่ครับ ชุด3หัวใจนะครับ ชุด3หัวใจเดี๋ยวพาเบื้องหางหรือเบื้องหางตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวพาเบื้องหาง เบื้องหางเบื้องไทย นะครับเบื้องหางเบื้องไทยเพิ่น ไทยลูก เพชรลำโขงนะครับ เบื้องหางเมีย ไทยเมียนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับพี่น้องสวยงามผู้ใดนำ ไปเฮ็ดแม่บอกแม่คอกแม่หลักแนะนำนะครับ จุด3หัวใจสุดคุ้มได้ซื้อไปว่าต้องเห็นหยังครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆเพราะว่าเพิ่นท้องแล้วนะครับนี่ ท้องเพชรสยาม2 เดือนกว่ากับลูกสาวเพชรลำโขงนะครับแม่สายเพชรอุดรสูง142นะพี่น้องเด้อ ราคานะครับผม เปิดไป59,000เลยพี่น้อง59,000นะครับราคานี้ส่งฟรีภาคอีสานนะครับ เอาสุดท้ายนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดมากระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะโอเคครับ สวัสดีครับผม